นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว ระบุว่าศบคอนุมัติให้ล็อกดาวน์ ห้า จังหวัด ที่มีตัวเลขการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวนมาก และมีความเสี่ยงสูงประกอบไปด้วยจังหวัดสมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยของงดการเดินทางเข้าออก และอนุญาตเฉพาะมีเหตุจำเป็นนายสาธิตระบุว่าเข้าใจถึงผลกระทบของการใช้มาตรการดังกล่าว ทั้งในชีวิตประจำวันและด้านเศรษฐกิจ ประชาชนอาจไม่สะดวก รวมถึงข้อจำกัดในการเดินทาง การใช้ชีวิตตามปกติ แต่หากไม่ใช้วิธีนี้เพื่อควบคุมสถานการณ์ในระยะเวลาสั้น อาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างทุกจังหวัด และอาจจะได้รับผลกระทบในระยะยาว พร้อมขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์อสม และประชาชนที่จะร่วมกันฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ค่ะ ด้านการประชุมศบคชุดใหญ่ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในฐานะผอ.ศบคเป็นประธาน มีมติเห็นชอบขยายพรกฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรต่อไป ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ซึ่งหลังจากนี้จะต้องนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อขอความเห็นชอบอีกครั้งขณะที่คณะกรรมการทีมอาสาโควิด สิบเก้า ชุมชนเกาะล้านจังหวัดชลบุรี ประกาศปิดเกาะล้านตั้งแต่วันที่ ห้าถึงยี่สิบ มกราคม เป็นระยะเวลา สิบหก วัน หลังจากมีไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อที่จุดขายตั๋วเรือสปีดโบ๊ท ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮพัทยาเกาะล้าน และห้ามเคลื่อนย้ายต่างด้าวโดยเด็ดขาดค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.ศบคเปิดเผยว่าที่ประชุมมีหารือหลายเรื่อง โดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดในปัจจุบันที่ตัวเลขสูงขึ้น ดังนั้นมีมาตรการดูแลพื้นที่สูงขึ้นโดยเฉพาะการเดินทางข้ามจังหวัด ต้องมีด่านตรวจสกัดเพื่อตรวจสอบที่มา จึงขออภัยในความไม่สะดวก โดยเฉพาะจังหวัดที่มียอดผู้ติดเชื้อสูง จากพื้นที่ต้นทางไปถึงจังหวัดโดยรอบในส่วนของร้านอาหารได้รับข้อเสนอจากสมาคมภัตตาคารต่างๆ ซึ่งระบุว่าได้รับผลกระทบสูง ในส่วนที่กทมประกาศไปก่อนหน้านี้ ที่ให้นั่งในร้านอาหารในกรุงเทพ ปิดบริการเวลา สิบเก้านาฬิกาให้ยกเลิกไปก่อน โดยยังให้นั่งรับประทานอาหารได้ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แต่ต้องมีมาตรการทั้งการกำหนดจำนวนคน และมาตรการเว้นระยะห่าง ซึ่งทางนายกสมาคมรับประกันว่าใครทำไม่ได้ต้องถูกปิด ขอให้ทุกคนทำได้ตามนี้และต้องช่วยกันด้านร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกทมเปิดเผยว่ากทมเห็นชอบตามมติของศบค ที่มีมติขยายเวลาจำหน่ายอาหาร โดยให้นั่งรับประทานอาหารในร้านได้ เพื่อลดผลกระทบและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน และผู้ประกอบการจากเดิมที่คณะกรรมการโรคติดต่อกทมมีมติให้จำหน่าย และนั่งทานอาหารที่ร้านได้ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ขยายเวลาเป็น หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ส่วนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง หกนาฬิกา ให้เป็นการจำหน่ายอาหารแบบสั่งกลับบ้านค่ะ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศบค แถลงว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส “โควิด ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพ ถือเป็นรายที่ หกสิบห้า เป็นชายไทยอายุ ห้าสิบหก ปี อยู่ในกรุงเทพอาชีพรับจ้าง มีโรคประจำตัวเป็นความดันสูง เบาหวานและไขมันในเลือดสูง พบประวัติเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงจังหวัดสมุทรปราการ และเขตคลองเตยกรุงเทพ และมีจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งจังหวัด คือประจวบคีรีขันธ์ พบผู้ป่วยหนึ่งราย ทำให้ขณะนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อ “โควิดแล้ว ห้าสิบสี่ จังหวัด โดยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถืออยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดใน ยี่สิบแปด จังหวัด ส่วนพื้นที่ที่ยังไม่ติดเชื้อต้องปรับตัวและเฝ้าระวัง ทำให้เวลานี้กังวลว่าผู้ติดเชื้อเหมือนสะเก็ดไฟที่กระจายไปพื้นที่อื่น ในช่วงที่มีการเดินทางก่อนหน้านี้ และไปถึง ห้าสิบสี่ จังหวัดแล้ว ซึ่งต้นทางไม่ใช่แต่แรงงานต่างด้าวอย่างเดียว ยังไปถึงบ่อนที่มีการลักลอบเล่นการพนัน ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สั่งการว่าต้องตะครุบตัวคุมคนที่อยู่ตามสะเก็ดไฟให้ได้โดยเร็วส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส “โควิดในจังหวัดกลุ่มเสี่ยง พบว่าที่จังหวัดสมุทรสาครมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย เป็นผู้ป่วยจากการค้นหาเชิงรุก สี่ร้อยสามสิบเก้า ราย เป็นชาวไทย สี่สิบเก้า ราย ต่างด้าว สามร้อยเก้าสิบ ราย ผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลเอง ยี่สิบห้า ราย โดยเป็นชาวไทย ยี่สิบห้า ราย ต่างด้าว หก รายจังหวัดระยองมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีก สี่สิบสอง ราย จังหวัดชลบุรีมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม สามสิบห้า ราย จังหวัดจันทบุรีมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด ราย จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีผู้ติดเชื้อ เจ็ด ราย เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สี่ ราย โดยมีประวัติเข้าไปในสนามไก่ชนป่าโมกอินเตอร์จังหวัดอ่างทอง พลตำรวจโทวีระจิระวีระ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองออกคำสั่งให้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง ปล่อยปละละเลยให้มีการลักลอบเล่นการพนัน จนเกิดการแพร่ระบาดเชื้อ “โควิด สิบเก้า จำนวนมากในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี และเพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงอาศัยตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงให้พลตำรวจตรีสุวิชาญ ญาณกิติกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสอง โดยขาดจากตำแหน่งเดิม พร้อมแต่งตั้งพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง รักษาราชการแทน ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ขณะเดียวกันนายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมพลตำรวจโทวีระจิระวีระ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง แถลงผลการกวาดล้างอบายมุขและการพนันทุกประเภท ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถจับกุมผู้ต้องหาในคดีการพนันได้ ยี่สิบแปด คดี รวมผู้ต้องหา สี่สิบห้า คนตรวจยึดตู้พนันไฟฟ้า ตู้ม้า ตู้สล็อตที่ซุกซ่อนตามที่ต่างๆในพื้นที่รวม ห้าสิบห้า ตู้ โดยหลังจากนี้จะขยายผลเพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องบ่อนการพนันต่อไป เรือนจำกลางบางขวางนนทบุรีกรมราชทัณฑ์ปล่อยตัวนักโทษในเรือนจำในโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังรวม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน ซึ่งหนึ่งในนั้นรวมนายวรยศบุญทองนุ่มหรือแพทพาวเวอร์แพทอดีตนักร้องชื่อดังที่ถูกศาลตัดสินจำคุก ห้าสิบ ปี ในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพ แต่ด้วยการประพฤติตัวดีในเรือนจำทำให้เป็นนักโทษชั้นดีได้รับการลดโทษต่อเนื่องจนเหลือการจองจำเพียง สิบหก ปี หก เดือนโดยทันทีที่ได้รับการปล่อยตัวแพทได้ก้มกราบเท้าพ่อแม่และสวมกอดคนในครอบครัวที่มารอรับก่อนเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานอภัยโทษให้แก่ผู้ต้องขังได้กลับตัวกลับใจทำประโยชน์เพื่อสังคมที่ผ่านมาไม่คาดคิดว่าจะได้รับการปล่อยตัวเร็วขนาดนี้เพราะจากที่คำนวณไว้ต้องเหลืออีกสองปีวันนี้ครั้งแรกเจอหน้าครอบครัวได้กราบเท้าพ่อแม่เพื่อเป็นการขอโทษจากสิ่งที่เคยทำผิดหลังจากนี้จะต้องเป็นการวางแผนชีวิตอย่างระมัดระวังและการที่จะเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำเป็นเหมือนกับเรื่องร้ายในเรื่องดีเพราะหากไม่เข้าเรือนจำอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้เพราะใช้ชีวิตแบบเหมือนไม่มีวันพรุ่งนี้ตนเองรู้สึกดีใจที่วันนี้ครอบครัวและเพื่อนๆในวงและผู้ใหญ่ที่เคารพรวมถึงสื่อมวลชนอ้าแขนต้อนรับอยากขอบคุณทุกๆคนมากค่ะอย่างไรก็ตามหลังจากนี้จะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่จากนั้นจะเป็นเรื่องของงานเพลงเพราะเพลงเป็นชีวิตของตนอยู่แล้วขณะที่อยู่ในเรือนจำได้แต่งเพลงไว้เยอะมากและพัฒนาความสามารถด้านดนตรีอย่างต่อเนื่องยืนยันว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาร่วมงานเพลงกับเพื่อนๆอีกครั้งรวมถึงงานเพลงต่างๆอีกด้วยค่ะ